เทวดาประจำตัวเรานั้นมีไหม ถ้าพูดตามที่เคยได้ศึกษาในตำรับตำรามา หรือที่เคยได้ยินได้ฟังจาก พ่อแม่ครูบาอาจารย์มานั้น ก็มีนะ เทวดาประจำตัวเราก็มี แต่จะจริงหรือไม่จริงนั้น ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะ ความเชื่อของแต่ละบุคคล เพราะเรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าหรือตาเนื้อ แต่เทวดาประจำตัว ของมนุษย์หรือหมู่สัตว์นั้น จะมีจริงหรือไม่จริงนั้น